Be I
ใช้กับ am
You
ใช้กับ are
He
ใช้กับ is
She
ใช้กับ is
It
ใช้กับ is
We
ใช้กับ are
They
ใช้กับ are
Do I
ใช้กับ do
You
ใช้กับ do
He
ใช้กับ does
She
ใช้กับ does
It
ใช้กับ does
We
ใช้กับ do
They
ใช้กับ do
Have I
ใช้กับ have
You
ใช้กับ have
He
ใช้กับ has
She
ใช้กับ has
It
ใช้กับ has
We
ใช้กับ have
They.
ใช้กับ have.